สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมมี เป็นพระเครื่องนะครับของหลวงปู่ทวดนะครับ มาแนะนำพี่ๆกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็น พระกลีบบัวนะครับ เนื้อโลหะเนาะ นะครับกลีบบัวรุ่น รศ200นะครับ นี่ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ได้มาพร้อมซองเดิมนะครับได้มาแบ่งปันพี่ๆอยู่ด้วยกันทั้งหมด4องค์นะครับ4องค์ นะครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ เดี๋ยวให้ดูพี่พระสวยมากนะครับ เป็นกลีบบัวนะครับ นี่เห็นไหม ผิวลุ้งๆเลย นะครับ ผิวลุ้งๆเลยนะครับนะนี่ ทุกบ้านต้องมีพี่นะครับ ทุกบ้านต้องรู้จักนะครับสำหรับพระเครื่อง หลวงปู่ทวดเนาะนะครับ และที่ผมได้มานะครับก็คือเหรียญแบบคัดสวยเลยนะครับ และได้ซองเดิมด้วยนะครับ เห็นไหม สวยมากนะครับ ผิวลุ้งๆนะครับ แซมลุ้งๆหน่อยนะเห็นไหม นะครับพระสวยมาก นะครับเพิ่งแกะออกมาแล้วก็ทำคลิปแบ่ง ปันให้พี่ๆได้รับชมกันนี่แหละนะครับนะรับประกันแท้ทุกองค์ นะครับ แล้วก็ได้ซองเดิมด้วยนะครับ แล้วดูผิวสวยมากพี่ ผิวสวยมากนะครับ นี่ หลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้ปี 2525 นะครับ เห็นไหมตัวหนังสือหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ เป็นรุ่นนะครับรอเรือสคศาลาแล้วก็200นะครับรอส200นั่นเอง นะครับ เดี๋ยวผม หยิบให้ดูทีละองค์เลยแล้วกัน นะครับ ติดผิวลุ้งนะครับ องค์นี้ก็จะติดแบบผิวประหลอดหน่อยนะครับนะ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบติดลุ้งนิดๆนะครับประหลอดหน่อยๆนี่เลยนะครับ ผมแบ่งให้พี่ๆได้เช่าหา บูชากันนะครับ อยู่ที่องค์ละ 1,000 บาทนะครับนะ 1,000 บาทเท่านั้นพี่ นะครับ พระคัดสวยมานะครับ พระคัดสวยมาเห็นไหมผิวลุ้งๆ ผิวลุ้งๆนะครับ ประกันแท้ให้ทุกรายการนะครับ องค์ละ 1,000 บาทนะครับ นี่เห็นไหมพระสวยมากนะครับ แบ่งคู่นะครับ ถ้าแบ่งคู่น้อง แบ่งอยู่ที่ 1,800 บาทเท่านั้นนะครับ ปกติจะอยู่ที่ 2,000 เนาะเอา 1,800 บาทนะครับ ถ้ายกคู่นะ องค์เดียวขอองค์ละ 1,000 บาทถ้วนนะครับ นี่พระสวยมาก นะครับ ทุกบ้านต้องรู้จักพี่นะครับหลวงปู่ทวดเนาะ นะครับ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับ ที่ใครๆก็รู้จักนะครับเนาะก็สำหรับ นักเดินทางนะครับคนที่เดินทางแบบบ่อยๆเนาะ นะครับก็แนะนำห้อยหลวงปู่ทวดนะครับ ปี 2525 นะครับเป็นเนื้อโลหะเนาะ นี่ ถ้าเป็นเนื้อโลหะก็ห้อยแบบลุยๆได้เลยพี่นะครับไม่ต้องกลัวแตกกลัวหักเหมือนพระผงเนาะ นะครับเห็นไหม สวยมากนะครับองค์ละ 1,000 บาทนะครับเห็นไหมองค์นี้ด้านหลังสวยมากนะครับสกิลลุงพี่เห็นไหม รับประกันแท้ผิวเดิมนะครับนะ อุ้ยสวยมากนะครับสวยมาก ลองดูแล้วกันนะครับนะ นี่ องค์ละ 1,000 บาทมีซองเดิมให้นะครับซองเดิมจะอยู่ด้านบน ซองเดิมจะอยู่ด้านบนนะครับ องค์นี้ก็สวยพี่ด้านหน้า เห็นไหมลุง นะครับลุง ผิวแบบนี้นะครับสภาพแบบนี้พบเจอน้อยมากนะส่วนมากเจอไม่ค่อยสวยนะพี่ผิวไม่ได้แบบนี้นะองค์นี้ผิวสวยและก็เดิมมากแล้วดูผิว นะครับลุงสวยเลย นะครับเอาองค์ละ 1,000 บาทพี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชานะครับรีบทักรีบโทรนะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะ นี่เห็นไหม ผมได้มาแบ่งปันพี่ๆอยู่ด้วยกันทั้งหมด4องค์เท่านั้น นะครับพี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชานะครับรีบทักรีบโทรนะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับได้ไปพร้อมซองเดิมนะครับมีทุกองค์ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากพี่ๆกดติดตามด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้มีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่ๆท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะพ่อคูณพ่อเกษมเกจิอื่นๆนะครับอยากจะแบ่งปันยินดีรับเช่านะครับลองส่งรูปมาดูได้นะครับตรงนี้เลย นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ